สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม NiSaster นะฮะวันนี้อยู่กับอัปเดต War Tycoon แล้วนะครับทุกคนนะครับ ก็อัปเดตนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรถถังนะครับเป็นรถถัง KF-51 Panther นะฮะทุกคนก็วันนี้ก็จะมาทำรถถังคันนี้นะฮะทุกคนโอเคก็ก่อนจะไปดูนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะทุกคนให้เรานะฮะกดไปที่ quest นะครับทุกคนนะ ก็ KF-51 Panther นะทุกคนรถถังคันนี้นะครับวิธีการทำนะครับ ให้เรานะฮะทุกคนเสกรถถังนะครับให้ได้ สองร้อย สองร้อย ชิ้นนะครับสองร้อยชิ้นนี้ก็คือ โอเคก็ประมาณว่าให้เราเสกรถถังนะครับ แล้วมันก็จะมีของวิจัยนะครับอยู่ด้านหลังนะฮะเป็นแบบวัสดุนะทุกคนวัสดุนะสมมติเราจะเสกคันนี้นะคันนี้ก็จะใช้ประมาณสี่นะครับก็คือนี่ให้ดูด้านหลังนะฮะหนึ่ง หนึ่ง สองนะครับก็เป็นสี่นะฮะก็สี่ชิ้นนะครับทุกคน ก็ให้ดูรถถังที่ใช้เยอะๆนะผมก็เอารถถังคันนี้แล้วกันนะเป็นรถถังที่ มี ใช้เอ่อของเยอะที่สุดนะครับในการเสกนะก็จะใช้ประมาณห้าชิ้นนะครับทุกคน ถ้าเราเสกนะครับมันก็จะเข้า quest นะ นี่เสกไปเลย นี่เห็นไหม เมื่อกี้ประมาณเก้าสิบ เก้าสิบสองนะอันนี้ก็เก้าสิบเจ็ดนะครับ ก็เพิ่มมาห้านะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะ ก็ผมเหลือประมาณอีกเอ่อสี่นะครับสี่ชิ้นนะ เสกอีกสี่ชิ้นก็ได้เลยนะครับทุกคน อ่ะลองเสกนะครับ อ่าอันนี้ก็จะได้ประมาณสามชิ้นนะฮะทุกคน ก็รถถังแต่ละคันนะครับก็ไม่เหมือนกันนะในการเสกนะเชอร์แมนก็สามชิ้นนะฮะ ที เจ็ดสิบสอง ก็สามชิ้นฮะอย่างละชิ้นนะ และเพิด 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 สอง เอ เจ็ด ก็สามชิ้นนะครับ โอเคผมก็รอของนะครับของที่สี่ชิ้นนะฮะเพราะว่าขาดอีกประมาณสี่ชิ้นเองนะก็จะได้ละ นี่ประมาณนี้ โอเครอนะครับก็ รอประมาณ หนึ่งนาทีกว่านะครับ นี่รอตรงนี้นะอ่านี่โหลดเสร็จแล้วแล้วก็ขึ้นไปนะ ก็วันนี้เสียงเจ็บคอหน่อยนะครับทุกคนอาจจะเสียงผมอาจจะไม่ดีนะวันนี้เพราะว่าผมเจ็บคออยู่นะครับทุกคน นี่ก็อ่ะได้ละนี่สี่อย่างนะครับ เอาอันไหนก็ได้นะเสกเสกไป เอาอันนี้แล้วกันน่าเราก็ได้แล้วนะครับทุกคน ก็ทำประมาณนี้นะ quest นี้ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะเพราะว่ามันต้องรอนะครับรอของนะถ้า ใครรอไม่ไหวนะแนะนำนะให้เราไปขโมยนะครับไปขโมยของคนอื่นนะครับ ให้เราขโมยของคนอื่นนะ ขโมยไอ้ก้อนเหลี่ยมๆนะฮะไอ้ก้อน ของนะไอ้ก้อนนี่นี่ก้อนนี้บ้านคนอื่นนะ อ่าประมาณนี้ก็จะช่วยให้เรา ทำได้เร็วขึ้นนะครับทุกคน แต่ผมไม่ทำนะ ผมรอได้นะ โอเค เราก็ได้แล้วนะครับทุกคนนี่ KF ห้าสิบเอ็ด Pan Pan Panther นะฮะทุกคน ทำง่ายมากนะ ราคาก็ประมาณหนึ่งล้านสามแสนนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเสกเลยละกันนะครับ นี่ เสกเลยเสกเลย โอเค กด E อ่ะ มาแล้วนะฮะทุกคนนี่ KF ห้าสิบเอ็ด เอ้ย ห้าสิบเอ็ด Panther นะฮะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมลืมบอกนะ มัน มันไอ้นี้ด้วยนะฮะทุกคน อัปเดตนี้ก็มันใส่ skin ก็คือ skin ที่ อ่า เป็น skin ของปืนนะฮะ สามารถใส่รถถังได้แล้วนะครับทุกคน อ่า แบบ skin เคลื่อนไหวก็ใส่ได้นะ skin เคลื่อนไหวนะ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวผม ก็ออกกันแป๊บนึง skin มีน้อย แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอเค นี่ อ่า นี่สามารถใส่ skin แบบ skin เคลื่อนไหวได้แล้วนะครับทุกคน รถถัง อ่า ทุกคันเลยนะ รถถังนะ สามารถเปลี่ยน skin ได้แล้วนะครับทุกคน ใส่ skin ของปืนนะฮะ skin ที่สุ่มเฉพาะปืนก็สามารถใส่ในรถถังได้แล้วนะครับทุกคน อ่า สุดยอดเลยนะ โอเค ยัง ยังเสกไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาอธิบายรถคันนี้กันก่อนดีกว่านะ รถคัน รถถัง KF ห้าสิบเอ็ด Panther นะฮะทุกคน ก็จะใช้ขนาดกระสุน หนึ่งร้อยสามสิบ มม Cannon นะครับทุกคน อ่า หนึ่งร้อยสามสิบ มม Cannon นะ เอ้ย เหมือนจะกระสุนใหญ่นะฮะทุกคน เหมือนจะเป็นกระสุนใหญ่นะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบ Cannon นะ คันอื่นไม่มีนะ อ่า แล้วก็มีโดรนด้วยนะครับทุกคน เป็นโดรนอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมยังไม่รู้นะ แล้วก็มีปืนกลนะครับ machine gun นะฮะ สองกระบอกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู view stat กันนะฮะ อุ้ย สเปค สเปคนี่คือรถถังเติมเลยนะทุกคน สเปครถถังเติมเลยนะ อุ้ย สุดยอดทุกคน สเปคคือแบบรถถังเติมเลยนะทุกคน เห็นปะ อุ้ย สุดยอด แต่นั่งได้คนเดียวนะครับทุกคน สเปครถถังเติมนะ quest ก็ทำง่ายนะครับทุกคน แต่จะนานหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอกันก่อนนะ รอกัน ผมยังเสกไม่ได้นะทุกคน เห็นไหมยังเสกไม่ได้
A few moments later.
อ่ะ มาเสกเลย ตู้มนะครับ อู้ นี่ไง skin ที่ผมใส่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เอ้ย ผมลืม ผมลืมดูสี skin ปกติเลย <laughs> ไม่เป็นไร อ่ะ แบบนี้แล้วกันนะ รถถัง ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน รถถังสีปกติก็จะเป็นแบบ แบบนี้นะ เป็นลายพรางนะครับ สีเขียวแล้วก็สีเทาแล้วก็ดำนะ ประมาณนี้นะ เหมือนในรูปเลยนะ แต่อันนี้ผมใส่ skin นะ ผมลืม อ่ะ ถ้าใส่ skin ก็จะเป็นประมาณนี้นะ skin เคลื่อนไหวนะ อันนี้แบบ อืม สีแบบ เหมือนปีกนกเลย เออ ตรงนี้ก็จะน่าจะเป็นอะไรอ่ะ ปืนกลหรือเปล่านะครับ ปืนกลหนึ่งกระบอกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกระบอกน่าจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็นี่ กระสุนสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ มมนะครับ โอ้ ใหญ่เลย แล้วก็มีอะไรอีกอะ โดรนอะ โดรนอยู่ตรงไหน โดรนน่าจะ เอ่อ น่าจะโผล่ออกมานะทุกคน น่าจะยิงแบบ ยิงแบบขึ้นมานะทุกคน เออ โอเค เดี๋ยวเราขับกันเลยดีกว่านะครับ นี่ รถถัง KF-51 นะครับ อ่ะ ความแรงก็ แรงพอสมควรนะฮะทุกคน สเปคคือ สเปค เอ่อ สเปครถถังเดิมเลยนะ แต่ลูกกระสุนจะใหญ่กว่านะครับ อ่ะ แต่มาดูกันเลยนะฮะทุกคน กระสุน เดี๋ยวเรามาลองกระสุน หนึ่งร้อยสามสิบ มม นะครับทุกคน อ่ะ ยิงเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบ มม เมื่อกี้ผมดูไม่ทัน damage เท่าไหร่ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง แปดร้อยนะครับทุกคน damage แปดร้อยนะ damage ยิงโล่นะ เอ้ย มีคนมายิงเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาเสือก เฮ้ย รถถัง รถถัง ลองยิง ลองยิง ห้าร้อยนะครับ ถ้ายิงรถถังนะ หรือว่ามันเป็นเฉพาะจุด เฮ้ยเฮ้ย เอียง เอียง อู้ ใครยิงอ่ะ เครื่องบิน อ่ะ ปืนกลนะฮะ damage สิบนะฮะ ทีละสิบ เอ้ย รถถังหวัดดีเพื่อน ไม่ยิงเลย รถถังอะไรเนี่ย รถถัง เอบราม ขอยิง ขอยิงได้ไหม ขอยิงได้ไหม ห้าร้อยนะ ห้าร้อยเหมือน เหมือนเดิม อื้อ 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 นี่ อุ้ย สองคนเลยเหรอ <laughs> ทำอะไรสองคนเนี่ย อ่ะ จาวาลินทุกคน อ่ะ นี่ไง อู้ อู้ อุ้ย แตก ชิบหายแล้ว อุ้ย ความแม่น ไม่ได้เล่นนานทุกคน โอเค โดนอยู่ อุ้ย กระสุนหมด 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 <laughs> เอาโอเคแม่งฝีมือผม ฝีมือผมผมตกเลยนะเนี่ยทุกคน <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะเออ ช่วงนี้คือแบบ ทำงานไปด้วยนะทุกคนก็เลย ฟอร์มตกเลย เครื่องบินนี่อะไรเนี่ยโอ้โหมาโชว์ตีลังกาโชว์อีก เออรู้แล้วว่าเก่งนะเพื่อนเออรู้แล้วว่าเก่ง โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะเดี๋ยวเอาเป็น skin แบบไม่มี skin นะทุกคน โอเครอรอ โอ้โห ป้อมสามเลยเหรอ เดี๋ยวตัดเลยกันนะตัดเลย โอเคมาแล้วทุกคน อ่ะนี่ก็สีปกติก็จะเป็นงี้นะทุกคน สีปกติก็จะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> โอ้ มา โอเคเดี๋ยวเรามาลองปืนกลกันต่อนะครับ damage เท่าไหร่นะครับ ปืนกลนะฮะจะเป็นปืนกล เอ่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะเออ มาลองกันเลยนะฮะสองกระบอกนะครับสามสองหนึ่ง อ่า damage สิบนะทุกคน damage สิบ อ่ะอันนี้ยิงหมดแล้วนะ ก็ทำลายไปประมาณนี้นะเออ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคต่อไปก็จะเป็น เอ่อโดรนนะครับเหมือนจะเป็นจรวดนะครับเป็นโดรนปีชีพนะ อ่ะก็กด F นะครับทุกคนในการยิงนะเหมือนจะเป็นโดรนแบบ อ่าทำ damage สองร้อยนะเหมือนจะต้องอยู่ไกลๆนะทุกคน สี่ลูกแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ยิงไปลูกหนึ่ง โอเคสามสองหนึ่ง มันจะเป็นแบบอะไรอะติดตามอ่ะ ติดตามรถถังเหรอทุกคนแต่ damage สองร้อยนะครับทุกคน น่าจะต้องทำลายรถถังนะ เดี๋ยวลองหารถถังดูก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมลองยิงฮอก่อน นี่ยิงฮอดูสามสองหนึ่งฮอฮอ โดนป่ะเอ้ามันไปไหนละ ไปไหนเอ้าอ๋อเฮ้ยทุกคนมันล็อกมันล็อกเครื่องบินเฉย มันล็อกเครื่องบินเฉย เอาไหม อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ย ก็คือแบบเล็งอย่างเดียวอ่ะมันมันมันล็อกให้เลยอ่ะทุกคน เนี่ย สุดยอด เอ้ย ของโกงเลยนะเนี่ย damage สองร้อย มาดิมาดิ มาดิหลับไปดิหลับไปดิ อันนี้ดูดูดูอ้าวอ๋อ <laughs> ไปล็อกกันนู้นเฉย โอเค คือมันจะล็อกอันที่อยู่ใกล้ๆเหรอทุกคน เดี๋ยวลองขยับดูขยับดู อ่านี่มันล็อกละอันนี้ไม่ต้องแบบไปเล็งนะไม่ต้องรอแบบล็อกเหมือน จรวดล็อกเออจรวด missile นะอันนี้คือแบบแค่หัน หรืออะไรไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าใช้ระบบอะไรนะในการยิงนะในการล็อกนะครับทุกคน อ่ะเมื่อกี้อะไรมันหายไปเลย ยิงปุ๊บหายไปเลย เฮ้ยอันนี้อะไร มันไปไหนมันไปไหน อันนี้ไปไหน เอาไปซะละ เอออ๋อเหมือนจะเป็นแบบระบบใกล้ๆหรือเปล่า ต้องอยู่ในระยะเราอย่างงี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนกับ KF-51 นะครับ Panther นะฮะ ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะฮะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคน ไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน บาย